สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 3 <coughs> เดือน 11 65 นะครับ เป็นบทวิเคราะห์ใน YouTube นะครับผม วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่เนาะนะครับ <coughs> พอดี วันก่อนทานข้าวกับปลาทู นะครับ แล้วก้างติดคอ ปรากฏว่าไปหาหมอออกเสร็จอะไรนะครับ อักเสบครับเมื่อคืนนะครับไข้ขึ้นเลยก็เลยไม่ได้เข้าตลาดด้วยนะครับ เสียงก็จะเป็ดๆนิดนึง อาจจะไม่หล่อถูกใจใครนะครับ ก็ทนฟังนิดนึงเนาะนะครับ โอเค อันดับแรกเรามาดู time frame day ก่อนเลย <coughs> นะครับ time frame day จบด้วยแท่งแดงๆแบบนี้นะครับ เป็นแรง sell ไม่ชัดเจน นะครับ กราฟมีแรง sell ให้เห็นแต่ว่าอะไรครับ เขาไม่สามารถหลุดต่ำกว่าแนวรับลงไปได้นะครับ ไม่สามารถยืนต่ำกว่าแนวรับลงไปได้ แล้วถ้าเราสังเกตลงมาครับ3แท่งแล้วนะครับ ที่ลงมา test แล้วไม่ผ่านนะครับ ลงมา test แล้วไม่ผ่านนะครับ ซึ่งกราฟเมื่อวานก็วิ่งเต็มกรอบ H4 ที่เราวางแผนไว้เนาะนะครับ อันนี้คือกรอบของ time frame H4 ที่เราคุยกันไว้เมื่อวานนะครับ ส่วนโซนบริเวณตรงนี้นะครับ <coughs> เป็นกรอบของ time frame day นะครับ เป็นกรอบของ time frame day นะครับ สิ่งที่เรามองนะครับ เรารอดูครับว่าเวลาที่เขาลงมานะครับ วันนี้ข่าวเยอะนะครับ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละ น่าจะลงมาแตะตรงนี้ได้นะครับ 1619 1614 ถ้าเขาลงมาแตะแล้วนะครับ สังเกตนะครับ โล1โล2โล3นะครับ สร้าง3โลแล้วนะครับ <coughs> แล้วถ้าในส่วนของตัว RSI <coughs> นะครับ ยังมีการยก ไฮขึ้นแบบนี้ นะครับ เรารอดูครับ รอ buy รอสัญญาณ buy ใน time frame M30 ที่จบเป็น pin แล้วเรา buy กลับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้คือส่วนในของ time frame day นะครับ แผนคร่าวๆวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ที่ 4 มี non-farm เนาะนะครับ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ถัดมาครับ เรามาดูกันในส่วนของตัว time frame H4 กันนะครับ <coughs> time frame H4 ครับนะครับ ตอน 11 โมงครับ จบในลักษณะของ PA buy นะครับ ถ้าเรามอง 2 แท่งครับ <coughs> เป็น PA buy นะครับ แต่ถ้ามอง 3 แท่งนะครับ เป็น PA buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ การที่เรามองว่าเขาเป็น PA buy ตัวนี้คือเขาเป็นลักษณะของการขึ้นมาพักตัวนะครับ ที่กราฟติดแนวรับนะครับ เขากลับขึ้นมาพักตัวใหม่นะครับ เราก็มามองครับว่าถ้าเขาพักตัวเสร็จเขาจะขึ้นพักตัวไปถึงไหนนะครับ เซตนี้พี่หมีมอง 3 แท่ง <coughs> ไม่สมบูรณ์นะครับ สาเหตุเพราะอะไร RSI 14 นะครับ อยู่ใต้ 150นะครับกราฟยังคงมีแรง sell อยู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นจุดที่เรามองกันนะครับ ตัวนี้เป็น PA buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่สมบูรณ์เนาะนะครับ ไม่สมบูรณ์ เขียนตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวงงกันเป็น PA buy ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ โอเค เรารู้แล้วว่ากราฟจะขึ้นไปพักตัว เดี๋ยวเรามองครับว่าเขาจะขึ้นไปพักตัวถึงบริเวณตรงไหนนะครับ แล้วก็บางคนสงสัยเอ้ยทำไม 41 ตอนพี่หมีส่งแนวรับแนวต้านให้ในกลุ่มไลน์ <coughs> ไม่มี มันเป็นรับย่อยครับ เดี๋ยวพี่หมีพาไปดูใน H1 นะครับ มาดูกันในส่วนของตัว time frame H1 ครับ นะครับ จบมาครับตอนเช้านะครับเห็นนี่ไหมครับ จบ pin buy pin buy ที่ถึงแนวรับพอดีนะครับ pin buy นะครับ อันเนี้ยเราสามารถ buy ขึ้นไปพักตัวได้ครับ buy ขึ้นไปพักตัวได้ จุด TP จุดแรกที่เราจะเก็บก็คือโซนบริเวณประมาณตรงนี้ครับ โซนบริเวณประมาณตรงนี้เก็บได้ <coughs> ต้านย่อยของเขานะครับ แต่กรอบต้านย่อยที่มีความแข็งแรงที่มาของเส้น 41 คือบริเวณตรงนี้ครับ สังเกตไหมครับเขาเกิดการ sideway ก่อนนะครับ มันจึงเป็นที่มาของ 41 นะครับ โซนตรงนี้แหละครับ เป็นโซนที่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูครับว่าเขาจะสามารถผ่านได้ไหมนะครับ หรือเขาจะกลับขึ้นไปนะครับ แล้วทำ PA sell แถวนี้ลงมานะครับอันนี้คือสิ่งที่เรารอครับ พี่หมีมองหน้า sell นะวันนี้นะครับ มองหน้า sell แต่ไม่ได้จะ sell อย่างเดียวนะ มีเงื่อนไขด้วยว่า ถ้า <coughs> เขาไม่ผ่านเราจะมองตรงไหนนะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งกรอบครับ ที่เขาจะเกิดขึ้นได้ จุดบริเวณนี้ครับ คือจุดที่เขาขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับนะครับ แต่พี่หมีมองที่ 44 กับ 45 เนาะมอง 44 นะครับ กับ 45 นะครับ คือ 44 45 ตรงนี้นะครับ เป็นโซน body ของ time frame day นะครับ <coughs> เป็นโซน body ของตัว time frame day นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพย์เมื่อวานกันครับจำได้ไหมครับ เตือนครั้งสุดท้ายของพี่หมี คนที่เข้า pin M30 <coughs> ถ้าไม่ผ่านพิจารณากำไรนะครับ ถ้าเรามองครับจุดตรงนี้นะครับ จุดเกิดเหตุเดียวกับเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวันก่อนเลยที่เรา sell กันลงมาถูกไหมเก็บ TP ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่หมีบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ผ่านรอดูนะ พอ2 ทุ่มเป็นไงครับ2 ทุ่มนะครับ แท่งนี้จบมาครับ เป็น PA sell เลยนะครับ กลายเป็น PA sell ทันที พอเป็น PA sell เสร็จได้กราฟไม่ย่อเลยครับ กราฟลงมาทันทีนะครับ และจุดที่พี่หมีให้เฝ้าระวังเมื่อวานนะครับคือโซนบริเวณตรงนี้เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับ บางคนก็อยากสงสัยว่าจุดเฝ้าระวังตรงนี้มันมาจากอะไร จริงๆแล้วมันคือในส่วนของตัวที่เราเรียกว่า neckline ครับ ในส่วนของ pattern ที่เราเรียกว่า double top นั่นเองนะครับ double top นั่นเอง จุดที่เขาจะลงมานะครับ หาคือปลายไส้เดิมที่เขาจะขึ้นไปนะครับ แต่จุดเฝ้าระวังครับ คือโซนบริเวณนี้ครับโซนระวังนะครับ ว่าเขาจะผ่านหรือเปล่า ตัวนี้คือ neckline นะครับ ถ้าไม่ผ่านครับ เขามีโอกาส reject ขึ้นไปทดสอบต้านอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้คือที่ไปที่มาของโซนเมื่อคืน <coughs> ที่เราให้เฝ้าระวังกัน แต่เมื่อคืนอธิบายไม่ไหวครับ เจ็บคอนะครับ ก็เลย ส่งเป็นรูปเข้าไปแทนนะครับ ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เลยมาอธิบายให้นะครับ ซึ่งพอเสร็จอย่างนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ sell ลงมาได้ครับเมื่อวานนะครับ พี่หมีว่า sell ได้อย่าสวนนะ จุดเฝ้าระวังตรงนี้เขาก็มาถึง TP เสร็จนะครับ เมื่อวานในห้องนะครับ มีนักเรียนได้ขา buy ขึ้นไป buy จากตรงนี้ นะครับ buy จากตรงนี้1คนนะครับ sell จากตรงนี้1คน เดี๋ยวพี่หมีอธิบาย play ในการเล่นเขาให้ฟังครับ ถ้าเรามามองในส่วนของตัว time frame M5 เมื่อคืน นะครับ โอ้ย <coughs> มองในส่วนของตัว M5 เมื่อคืนโซนบริเวณนี้ครับ เราเทียบกับรับต้านเมื่อวานนะ อันนี้พี่หมีขยับรับต้านละ ตรงนี้สังเกตไหมครับ เกิดเป็นลักษณะของตัว PA buy นะครับ PA buy นะครับ กราฟลงมาถึง TP แล้วนะครับ จากเมื่อวานที่ลงมา จาก 57 ลงมาถึงตรงนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณ 20,000 กว่าจุดละ นะครับประมาณ 13,000 จุดแล้วนะครับ TPH1 ไปละนะครับ พอเกิดลักษณะ PA buy อย่างนี้เสร็จ สังเกตไหมครับ ในส่วนของ RSI เขาบอกเราว่าไงครับ เขายืนเหนือขึ้นมาได้ นะครับ เขายืนเหนือขึ้นมาได้ ถ้าเราเข้า buy ในแท่งนี้ นะครับ เข้า buy นะครับ จุดเข้า buy เรา SL ที่ตรงนี้นะครับ ประมาณกี่จุดอะจากตรงนี้นะครับ 47 กับ 42 ประมาณ 5,000 จุดนะครับ 5,000 จุด Agnet ถือว่าไม่ยาวนะครับ ถามว่าทำไมไม่ยาวนะครับ <coughs> ข่าวเฟดครับกราฟผันผวนนะครับ ถ้าไปตั้ง 2,000 จุด 3,000 จุดโดน SL แน่นอนนะครับ ลองมองครับ พอขึ้นไปครับเนี่ยครับ TP แรกที่เรามองขา buy ที่นักเรียนเขามองกันขา buy เมื่อวาน คนที่ได้ขา buy ขึ้นไปนะครับ TP แรก TP ที่2ตัวนี้ก็สุ่มเสี่ยงเกินไปเนาะนะครับ จบ TP เนี่ยก็อิ่มแล้วนะครับ ก็อิ่มแล้วนะครับ 10,000 จุดแล้วนะครับ 10,000 จุดภายใน 5 นาทีอะเอาอะไรอีกอะถูกไหมครับ play ที่ 2 ในการเล่นครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อวานกราฟรอ sell นะครับ H4 นะครับ จบด้วย PA sell <coughs> H4 นะครับ จบด้วย PA sell ตอน 5 ทุ่ม นะครับ PA sell ตอน 5 ทุ่ม สิ่งที่เรารอครับ เข้าได้2 play ครับ play แรกคือเข้าตรงนี้ครับ M5 เกิดในโซนของอะไรครับ PA sell นะครับ PA sell แต่มาดูตรงนี้ครับ RSI เพิ่งตัดลงนะครับ อาจจะยังไม่ชัวร์ นะครับ อาจจะยังไม่ชัวร์เรารอแท่งนี้เขาทะลุลงมาก็ได้ครับ และเราเข้าแท่งนี้ครับ จุดที่เขาย้อนขึ้นไปคือจุดเข้านะครับ RSI ลงต่ำกว่าละนะครับ TP มอง TP เดิมครับ จุดที่เขาขึ้นไปนั่นแหละนะครับ2 TP ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ play ในการเล่นนะครับ อันนี้คือการเล่นจาก M5 แต่ถ้าเรารอ safe safe นะครับ นักเรียนในห้อง0ถึง10เขาแคปมาให้พี่หมีดูเมื่อเช้า แคปมาเยอะพี่หมีบอกไม่รู้นะครับ ไม่ได้ออเดอร์เมื่อวานไม่ได้เทรดเป็นเฟสแรกที่พลาดเขาเข้าหลังจบแท่งนี้ครับ เข้าในลักษณะของ pin sell ที่เกิดขึ้นนะครับเขารอกราฟย่อขึ้นมาเขาเก็บที่ตรงนี้ครับ อันนี้ครับเป็นวิธีการเล่นนะครับเราไม่ต้องไปถือตะบี้ตะบัดเรามองเล่นเป็นรอบๆครับ ถือตรงนี้ได้นะครับจะมอง TP ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าใครเฝ้ากราฟได้นะครับก็ประมาณ 2:45 สองตัวนี้ประมาณ 2:45 ลงมาถึงนะครับตัวนี้ก็เป็นวิธีการเทรดเป็นวิธีการมองนะครับสำหรับการเล่นว่าเฮ้ยเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยเราอย่ามองว่าเฮ้ยมันลงมาเยอะแล้วเดี๋ยวมันต้องขึ้นนะครับเรามองในลักษณะ PA นะครับเราจะได้รู้ว่าการเล่นของเราเราต้องเล่นแบบไหนนะครับเราไม่จำเป็นต้อง buy ต้องสวน buy ทุกแนวรับ นะครับส่วน sell ทุกแนวต้านนะครับเล่นแบบนั้นมันเล่นเป็นเม่าเนาะนะครับ <coughs> เราจะเป็นเทรดเดอร์ระวังแผนการเทรดครับ หา solution การเทรดดีๆนะครับแล้วก็ที่เขา buy ขึ้นไปพักตัวเมื่อเช้าเห็นไหมครับจบ pin นะครับ buy พักตัวจบแท่งนี้มาเก็บแล้วนะถ้าจบแท่งนี้แบบนี้นะครับไม่ถือละนะครับเพราะตรงนี้เขาติดโซนบริเวณต้านย่อยตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเรารอดูตอนบ่ายครับวันนี้ข่าวเยอะเลยอ่ะฝอยมาเยอะแล้ว <coughs> มาดูแผนการเทรดกันครับ ถ้ามองนะครับพี่หมีมองว่าวันนี้กราฟจะมีโอกาสที่จะลงมาต่ออยู่จุดที่เขาจะขึ้นไปทดสอบครับ โซนบริเวณนี้ <coughs> ที่เงียบไปไม่ใช่นะพี่หมีจะไอ โซนบริเวณนี้ครับ ตรงนี้นิดนึงนะครับมันคือ body time frame day นะครับ44ครับ45นะครับ จุดนี้นะครับคือ52นะครับเรารออะไรครับบริเวณตรงนี้ นะครับบริเวณโซนตรงนี้นะครับ รอ PA sell ครับ รอ PA sell ที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ครับคือ TP1 TP1 TP2 TP3 นะครับถึงหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ TP1 น่าจะถึงแหละ กลับลงมาน่าจะถึงนะครับถ้าไม่ถึงเสร็จเขาจะเด้งกลับขึ้นไปใหม่ มีโอกาสนะครับอันนี้นะครับในกรณีที่เกิดเป็น PA sell แต่ถ้าในทางกลับกันครับแผนที่2ครับบางคนถามว่าเฮ้ยทำไมพี่หมีต้องมี2แผนทั้ง buy และ sell ด้วยอย่างที่บอกครับกราฟไม่แน่นอนเราไม่ predict กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราเทรดบนความเป็นจริงนะครับผมเทรดตาม PA เทรดตามนักลงทุนเนาะอย่าไปมองว่าเราเทรดแข่งกับเขาครับชนะเขาอันนั้นคิดผิดครับไม่มีทางชนะเขาหรอกครับพี่หมีเคยบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้ากราฟมันจะลงนะเรากด buy รวมกันทั้งห้องนะครับพันกว่าคนเราอะ ยังไม่ขยับเลยครับ volume เรากับเขาต่างกันเนาะ นะครับถ้าในกรณีที่มันเกิดเป็น pin buy ยืนเหนือขึ้นมาได้ นะครับจุดที่เขาจะขึ้นไปครับ ตรงนี้ครับ แล้วเขาจะกลับลงมาอีกรอบถ้าเขาไม่ผ่าน นะครับ อันนี้คือจุดกรณีที่เกิด PA buy นะครับ กรณี PA buy เนาะนะครับอันนี้กรณี PA buy ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกรณี PA buy ที่เกิดขึ้นนะครับ กราฟจะเกิดอะไรครับ <coughs> กราฟจะเกิดการ sideway ต่อนะครับ อาจจะรอตัวเลข non-farm พรุ่งนี้ นะครับ กราฟจะเกิดการ sideway ต่อ sideway ในกรอบไหนครับ sideway ในกรอบนี้ครับ นะครับ sideway ในกรอบนี้นะครับ กรอบของตัว H4 นั่นเองนะครับ sideway H4 นะครับ จะอยู่ในบริเวณนี้นะกราฟจะไม่ไปไหน รอ non-farm อีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็วางแผนการเทรดของเรานะครับ ดูแผนการเทรดของเรา บางคนกลัวข่าวครับ อย่างเมื่อวานนักเรียนเขาก็รอครับ เขาเป็นคนที่ไม่เขาเรียกอะไรนะครับ บางคนไม่ชอบข่าว แต่เขาก็จะเทรดครับ เทรดหลังข่าว นะครับ ตัวเลขข่าวออกเสร็จปุ๊บนะครับ เขาก็จะรอในการเล่น นะครับ บางคนถ้าเขารอหน้า sell เขาก็รอกราฟขึ้นไปเช็คแล้วเกิด PA sell เขาก็เล่นกลับลงมานะครับ เพราะว่าอะไรครับตอน5 ทุ่มชัดแล้วเนาะว่าตอนนี้เกิดเป็น PA sell นะครับ จบเป็น PA sell แล้วเขาขึ้นไปทดสอบตาม Market Panic เฉยๆนะครับ ตอนเขาขึ้นไปตรงนี้ดอลลาร์ก็ลงมาขนาดนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแผนการเทรดในวันนี้นะครับผม ถัดมาครับมาดูปฏิทินเศรษฐกิจกัน ปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้ครับ จุดที่เฝ้าระวัง โอ้ปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้เยอะจังเลยเอาจริงนะเยอะมาก เยอะแบบโอ้ วันข่าวแห่งชาติหรือว่าไงเนี่ยวันนี้ <coughs> นะครับ แล้วเป็นปกติครับ ออกเกือบทุกสำนักครับเกือบทุกประเทศวันนี้ตัวเลขข่าว นะครับ มีคน ให้ข่าวมาแล้วนะครับเขาก็วิ่งของเขาครับคราวนี้เราก็รอดูครับว่าจุดที่เขาจะไปเขาจะไปถึงไหน เราใช้ข่าวทำอะไรครับอย่างที่พี่หมีเคยบอกว่าเราใช้ข่าวเป็นตัวมองครับว่ากราฟจะมี volume มากขนาดไหนนะครับ ตอนบ่าย 3นะครับบ่าย 3 5 นาที นะครับ ตอน 19.00 น.นะครับ 19.00 น.นะครับอันนี้ธนาคารยุโรปนะครับ ธนาคารกลางอังกฤษนะครับ Euro Central Bank นะครับ Bank of England นะครับ อันนี้เป็นประธานาธิบดีเยอรมันพูดนะครับผม แล้วก็มาตอนไหนอีกครับ ทุ่มครึ่ง นะครับ ตัวเลขขอรับสวัสดิการว่างงาน นะครับ ของประเทศอเมริกา นะครับ ดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ บางคนก็เอาไป base กับในส่วนของตัวเลข non-farm พรุ่งนี้นะครับ เอาเป็นตัวประกอบพิจารณาสำหรับสาย fundamental นะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งครับ3 ทุ่มนะครับ อีกรอบหนึ่ง3 ทุ่ม ตัวนี้ครับสาย oil นะครับ สาย oil ระวังไว้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยวถ้าตอน1 ทุ่มให้มีไม่หลับไปก่อนหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่หมีจะมาดูกราฟให้เป็นระยะระยะเนาะวันนี้คงไม่ได้เข้าตลาดเพราะว่าอาการยัง ไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะครับ โอเค หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่หมีหน่อยนะครับผมโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยครับทุกคน สวัสดีครับ